สวัสดีค่ะพบกับวันนี้นะคะกับการสอนเย็บค่ะหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กๆด้วยการเย็บมือนะคะวิธีการทำง่ายมากค่ะแถมวิธีการวันนี้นะคะมลจะสอนวิธีการทำแบบที่มีช่องใส่แผ่นกรองด้วยนะคะซึ่งวิธีการทำง่ายมากค่ะลองมาดูวิธีการทำกับมลดูเลยค่ะก็เริ่มจากการสร้างแบบนะคะตัดกระดาษที่มีความกว้างคูณความยาวที่ยี่สิบคูณสิบสองเซนติเมตรค่ะและเมื่อได้ขนาดตามต้องการแล้วเราก็จะพับครึ่งกระดาษนะคะ และทำการวัดสร้างแบบจากขอบกระดาษมุมนี้ถึงจุดนี้ความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ วัดจากขอบกระดาษด้านบนถึงจุดนี้ สี่เซนติเมตรค่ะขีดเส้นตัดมาเลยค่ะ และด้านซ้ายนะคะวัดจากขอบบนลงมาด้านล่างเท่ากับสามเซนติเมตรค่ะขีดเส้นตัดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะวัดจากขอบกระดาษ สันทบเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ด้านนี้วัดจากขอบกระดาษนะคะ ขึ้นไปเท่ากับ สามเซนติเมตรค่ะลากเส้นตัดเลยค่ะ ด้านนี้วัดจากขอบกระดาษขึ้นมาสามเซนติเมตร แล้วขีดเส้นตัด ตัดตามแบบค่ะคลี่ออก เราก็จะมีแบบที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะเราก็จะทำการวัด จาก ขอบนี้นะคะเข้ามาเท่ากับสี่เซนติเมตรค่ะวัดขอบนี้เข้ามาสี่เซนติเมตรจุดไว้ขีดเส้นตัดนะคะเพื่อที่จะทำซับกรองใส่ แผ่นกรองนะคะ หลังจากได้เราก็จะพับ แบบนี้นะคะ เพื่อนำไปตัดผ้าขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำแบบนะคะ ไปวางไว้บนผ้าด้านผิดนะคะแล้วใช้เข็มหมุดหมุดแบบลงบนผ้าค่ะหลังจากนั้นเราก็จะวาด ตามขอบของแบบนะคะเพื่อใช้เป็นแนวในการเย็บมือค่ะ ทำแบบนี้สองชิ้นนะคะ แล้วเราก็จะตัด ขอบเผื่อ ออกมาหนึ่งเซนติเมตรค่ะ และชิ้นสำหรับใส่แผ่นกรองนะคะเราจะพับตาม รอยที่เราวัดสี่เซนเข้าไปนะคะพับทั้งสองด้านแล้วก็วางลงบนแบบเหมือนกันค่ะอย่าลืมมาร์กส่วนบนนะคะของผ้าทั้งสามชิ้นเพื่อที่จะได้รู้ว่านี่คือส่วนจมูกนะคะมาร์กทั้งหมดสามชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ก่อนถึงขั้นตอนการเย็บสันจมูกแล้วก็คางนะคะ ให้ใช้มือทั้งสองข้างจับตรงสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดหมุด ตรงส่วนนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งใช้เข็มหมุดหมุด เพื่อเป็นแนวในการเย็บนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสามชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าหลังตรงกัน ส่วนซับในค่ะที่เราหมุดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มนแนะนำให้พับเก็บตรงนี้เข้าไปเลยทีเดียวนะคะ พับตามเส้นขอบ แล้วรีดหมุดกลับทางนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นแนวได้ นี้นะคะ และหลังจากที่เราหมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนการเย็บนะคะ ใช้ด้ายสีเหมือนกับผ้านะคะ และ เข็มใช้เข็มสอยเบอร์เก้าค่ะ ใช้ด้ายเดี่ยวนะคะ ใช้ด้ายเส้นเดียวค่ะ นะคะ เพราะถ้ามือใหม่เย็บแล้วใช้ด้ายสองเส้นจะทำให้ด้ายพันกันค่ะ ขอดเก็บปลายด้ายนะคะ วิธีการเย็บของเรานะคะ เราจะสนเข็มเข้าไปค่ะ แล้วก้าวไปข้างหน้าประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้ายิ่งถี่มันจะทำให้ผ้าของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็กลับมาที่ ปมด้ายนะคะ แล้วเดินเข็มไปข้างหน้าอีกประมาณ สามถึงห้า มิลค่ะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ คนเย็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นลายเข็มนะคะ และข้างหลังก็จะมีความตรงกันแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้าค่ะ พอเย็บมาถึงตรงส่วนปลายนี้นะคะ เย็บให้ย้ำๆนิดนึงเพื่อที่จะได้มีความแข็งแรง เย็บย้ำที่เดิมนะคะ และหลังจากนั้นเราจะกลับมาด้านหลังนะคะ แล้วทำวิธีการเก็บด้ายค่ะ ใช้ด้ายพันหัวเข็มสองรอบค่ะ แล้วดึงเข็มขึ้นมานะคะ ดึงให้แน่น เราจะเย็บแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ ฝีเข็มของเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการประกอบผ้าค่ะ โดยใช้ชิ้นหลังกับชิ้นผ้ากองค่ะ กับ ผ้าด้านผูกขึ้นมานะคะ ให้ใช้ด้านจมูก ที่เรามาร์กไว้นะคะไว้ข้างบนค่ะส่วนด้านคางไว้ข้างล่าง วางผ้าด้านถูกหงายขึ้นมาค่ะ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะให้ใช้ด้านมาร์กจมูกไว้ข้างบนค่ะ และชิ้นคางไว้ข้างล่าง ใช้วิธีการประกบกันแบบนี้นะคะและใช้เข็มหมุดหมุด จุดกึ่งกลางนะคะให้ตรงกันทั้งสองฝั่งค่ะแล้วก็เย็บมือนะคะใช้วิธีการเย็บ จากขอบ ตรงนี้นะคะจนกระทั่งถึงฝั่งนี้ค่ะทำทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยค่ะใช้วิธีการเย็บด้นถอยหลังเหมือนเดิมนะคะ เย็บเพื่อให้ผ้าชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังติดกันค่ะ เราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะเย็บบนและล่างติดกันนะคะได้ช่องสำหรับใส่แผ่นกรองเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำผ้าด้านหน้าค่ะซึ่งดูสัญลักษณ์นะคะให้ด้านจมูกดูด้านจมูกค่ะกลับผ้าออกมาค่ะ แล้วนำไปประกบ กับ สองชิ้นนะคะใช้ด้านถูกประกบด้านถูกนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้สันจมูกนะคะให้ตรงกับสันจมูกดูเส้นที่เรามาร์กสำหรับเผื่อเย็บค่ะ ให้ตรงกันนะคะแล้วทำการหมุด ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะและก็นำมาเย็บมือเหมือนเดิมนะคะโดยวิธีการเย็บด้นถอยหลังค่ะเย็บทั้งบนและล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการกลับผ้าค่ะโดยวิธีการสอดนิ้วเข้าไปนะคะสอดนิ้วโป้งเข้าไปก่อนค่ะ กลับผ้านะคะสอดนิ้วโป้งเข้าไปค่ะนำเข้าไปก่อนดันไปจนสุดเลยนะคะแล้วใช้นิ้วชี้ดันกลับมาค่ะ กลับดึงผ้าเลยนะคะ กลับมาค่ะ รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะถึงขั้นตอนวิธีการใส่ยางยืดนะคะใช้ยางยืดแบบไหนก็ได้ค่ะซึ่งความยาวของยางยืดมนจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสองเส้นค่ะขั้นตอนวิธีการเราก็จะใช้ ด้านผ้าที่ มีช่องใส่แผ่นกรองนะคะ พร้อมกับยางยืดค่ะ วางทาบลงไปค่ะ ใช้วิธีการพับนะคะพับ พับเข้าไปประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะและพับอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะให้ยางยืดชิดด้านขอบผ้าทางนี้ไว้นะคะเพื่อที่จะให้ยางยืดลื่นไปมาได้ใช้เข็มหมุดนะคะ หมุดผ้าไว้ค่ะอย่างนี้นะคะทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งค่ะส่วนยางยืดของเรานะคะจะลื่นไปมาได้ นี่นะคะ จะสามารถลื่นได้ปรับได้เพื่อที่เราจะปรับยางยืดได้ค่ะ และเราก็จะทำการเย็บ โดยวิธีการสอยเก็บนะคะ หรือจะเย็บด้นถอยหลัง จากขอบนี้ถึงขอบนี้ก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับความพอใจของคนใช้งานเลยนะคะ ส่วนมนจะทำการเย็บด้นถอยหลังจากนี้ถึงนี่นะคะ และหลังจากที่เย็บเสร็จนะคะน้องใส่ก็จะ ได้ประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วก็จะกระชับประมาณนี้นะคะส่วนสายก็ปรับได้ตามความเหมาะสมสำหรับเด็กๆที่อยู่ในบ้านเลยค่ะมนหวังว่าคลิปของมนนะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนนะคะที่กำลังมองหาวิธีการเย็บหน้ากากอนามัยด้วยมืออยู่ค่ะยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ